เบิ่งเด้อพี่น้องข้อยสิพามาเบิ่งป่า นี่
It's quite likely to confuse you.
มาอยู่นี่5 ปี หัวแต่หาไอ้ป่าไอ้อิหยังก็แฮวูดพ้อแหม
No.
งึดบ่แต่กี้แต่ข้อย search ใน Google ขับรถอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ หาบ่พ้อข้อยพ้อป่าข้อยเลยนี่สิมาเก็บเห็ดป่านี่ล่ะว้ายคือขี้ตมคักแท้
Yeah.
It's really muddy. Are you sure you want to go? Or you just walk around here first or what?
Yeah, I'm not going to go through
Yeah, no.
the mud.
I want to
We need a boot or
I need a boot.
the boot.
If I had a boot, I might go,
<laughs>
but I wouldn't go without my boot.
ใส่เกือบ boot boot
Boot.
boot.
Yes.
อุ้ยป่าเห็ดข่อยแท้ๆแล้วนี่ ความหวังใหม่ อยู่ติดกับหมู่บ้านข่อยนี่แหละเห็นบ่นี่ หมู่บ้าน มันมีหลายทางพี่น้องมีป่าย่างเขาเฮ็ดให้คนไอ้ มันเป็นไอ้ private ส่วนตัวป่าส่วนตัวเลยแต่ว่าเขาก็อนุญาตให้คน พาหมามาย่างพาลูกมาย่างออกกำลังกายอยู่ พี่น้องจ๋าแต่เบิ่งทรงแล้วขี้ตมคักขี้ตมแน่โพด มื้อหลังค่อยมาใหม่ใส่เกิบบูทมาคันสิมาย่างป่า มื้อนี้หนาว มื้อนี้หัวแต่พ้อนั่นแหละพี่น้องวันที่15 กุมภาพ.ศ. 2021มาตั้งแต่พ.ศ. 15เอา หาป่านี่บ่พ้อเอาพี่น้องคิดเบิ่ง พู้น ต้นไม้มีแต่กลาง มหัศจรรย์พี่น้อง ข้อยมักวิวต้นไม้กลางๆนี่งาม ยามหน้าสปริง หน้าซัมเมอร์ดอกไม้ก็เริ่มออกแล้ว พู้นเขาเขียนป้ายไว้อยู่พู้นว่าป่าส่วนตัว โอ้ย ทางเข้าอยู่นี่เอง หาจนว่า ขับรถไปจึงว่าไกลพร้อมนะหาตามแผนที่ หาบ่เห็น มีต้นไม้แต่เห็ดข่อยออกบ่นี่ เฮ้ยฮู้แล้วฮู้แล้ว เดี๋ยวข้อยสิมาย่างใหม่พี่น้อง ให้หน้าร้อนก่อน ข้อยสิมาสำรวจเห็ด เดี๋ยวจะเป็นป่าจั่งซี้อีหลีเดะพี่น้อง ก็เป็นตาย้านอยู่เดะคนแม่นก็ได้ อากาศหนาวๆซะปรือปรือปรือ ว่า จื้นเด้พี่น้อง เป็นเนินไป ป่าเขาหลายหลายพี่น้อง ต้นไม้เขาก็เขียว อังกฤษจนพอมันหนาวแล้ว ต้นไม้นี่เขาอนุรักษ์เด้พี่น้อง เขาตัดแล้วเขาก็ปลูกป่าทดแทนพร้อมอย่างไวพร้อม เขาปลูกก่อนเขาสิตัดพร้อมเด้พี่น้อง เขาวางแผนดีดี วางแผนจัดการ ป๊าดบ่มีร้อน ประเทศอังกฤษบ่เคยร้อนดอกพี่น้องมีแต่หนาว หนาวโพด ผมข้อยใส่รองเท้าใส่ไอ้ อันนี้คิดว่าหนัก ปานนั้นยังซึมไอ้อากาศหนาวยังซึมเข้าเนื้อข้อยอยู่ โอ้ยฝนต้นนั้นแต่เห็ดออกมีแต่เห็ดนางรม เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ วันหลังเจอกันใหม่เดี๋ยวไปเอารองเท้าบูทมาก่อนนะจ๊ะ วันนี้ใส่รองเท้าผ้าใบมา ขี้ตมคักๆโอ้ยลูกสาวก็ได้เอาส่ำนี้ล่ะจ้า